สวัสดีครับ ผมนายปัญจพล เหมือนเมือง รหัสนิสิต 65363025 นะครับ เป็นนิสิตในรายวิชาแคลคูลัส 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำโจทย์แบบฝึกหัดนะครับจำนวน 2 ข้อ คือข้อ 6 และข้อ 9 ครับ ข้อแรกนะครับ จงตรวจสอบว่าอนุกรมต่อไปนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ โจทย์ก็คือซิกมา n เท่ากับ 1 เข้าใกล้ infinity นะครับ แล้วก็จะเป็น 3 ยกกำลัง n บวก 2 ยกกำลัง n ส่วนด้วย 6 ยกกำลัง n บวก 1 นะครับ <coughs> SOL ยกกำลัง n นะครับ ต่อไปก็จะเป็นใส่โจทย์เข้าไปนะครับซิกมา infinity n เท่ากับ 1 n บวก 2 พอเราได้นะครับ เราก็จะใส่ซิกมาเข้าไปเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นซิกมา infinity เท่ากับ 1 แล้วก็จะแยกเป็น 2 พจน์นะครับ ก็จะเป็นพจน์แรก 3 ยกกำลัง n ส่วนด้วย 6 ยกกำลัง n บวก 1 นะครับ ต่อมาบวกกับพจน์ที่ 2 นะครับซิกมา n infinity ด้วย 2 ยกกำลัง n เอ้ย 2 ยกกำลัง n นะครับ ส่วนด้วย 6 ยกกำลัง n บวก 1 ต่อไปนะครับ เราก็จะดึงตัว 6 นะครับออกมาด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน 6 ด้วย 3 ส่วน 6 ยกกำลัง n ครับ n เราก็จะดึงขึ้นไปข้างบนเลยครับ บวกด้วย แต่ไอ้สองตัวนี้นะครับ มันตัดกันได้ เราก็จะตัดมันไปเลยครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 แล้วก็ 1 ส่วน 3 นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะได้เป็น a เท่ากับ 1 ส่วน 6 นะครับ แล้วก็ r เราจะเท่ากับ 1 ส่วน 2 แล้วก็ 1 ส่วน 3 นะครับ ซึ่ง absolute r นะครับ มีค่าน้อยกว่า 1 นะครับ ได้อนุกรมลู่เข้านะครับ ลู่เข้าครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 เหมือนกันครับ จงตรวจสอบว่าอนุกรมต่อไปนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ สูตรก็จะสูตรเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ จะแตกเป็น 2 พจน์นะครับ ลบนะครับ ต่อมานะครับ เท่ากับเราก็จะ n เท่ากับ 1 ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ ตัวหน้าเราเป็น 1 ครับ แต่เราไม่เขียนก็จะเป็น 1 ส่วน 3 นะครับ วงเล็บนะครับ ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็ลบ ตัวนี้นะครับ เรามี 2 นะครับ อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น 2 วงเล็บ 2 ส่วน 3 ยกกำลัง n นะครับ ข้อนี้ครับเราได้ a เท่ากับ 1 กับ 2 นะครับ และ r เราเท่ากับ 1 ส่วน 3 แล้วก็ 2 ส่วน 3 นะครับ ซึ่ง absolute r นะครับ น้อยกว่า 1 นะครับ จึงเป็นอนุกรมลู่เข้านั่นเองครับ เสร็จข้อ 6 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อข้ออีกข้อหนึ่งต่อไปครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 9 นะครับ โจทย์บอกว่าจงตรวจสอบว่าอนุกรมต่อไปนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ ข้อนี้จะเป็นสูตรของ ratio test นะครับ S O L นะครับ N อันดับแรกนะครับ เราจะกำหนด a n นะครับ เท่ากับ 2 ยกกำลัง n ส่วนด้วย n fact นะครับ แล้วก็จะให้ a n บวก 1 นะครับ เท่ากับ 2 ยกกำลัง n บวก 1 ส่วนด้วยวงเล็บ n บวก 1 fact นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะ take limit เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น limit n เข้าใกล้ infinity นะครับ สูตรก็จะเป็น a n บวก 1 ส่วนด้วย a n นะครับ เท่ากับ limit n ลู่เข้าใกล้ infinity นะครับ ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง n บวก 1 ส่วนด้วย n บวก 1 fact หารใหญ่นะครับ 2 ยกกำลัง n ส่วน n fact เท่ากับ เลข n เข้าใกล้ infinity นะครับ เราก็จะสลับนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ พอได้นี้นะครับ เราก็จะคูณกันนะครับ แต่เราจะกระจายนะครับ เพื่อให้มันตัดกันได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนด้วยวงเล็บนะครับ n n บวก1นะครับ เราจะกระจายได้เป็น n บวก1วงเล็บปิดคูณ n fact นะครับ แล้วก็คูณ 2 ยกกำลัง n ตัวไหนที่เราตัดกันได้เราก็จะตัดไปครับ ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง n 2 ยกกำลัง n แล้วก็ n fact ส่วน n fact นะครับ ตอนนี้เราก็จะจัดรูปครับก็จะเป็น limit n infinity ก็จะเป็น 2 ส่วน n บวก 1 นะครับ take infinity เข้าไปก็จะเท่ากับ 0 นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นลู่เข้านั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ b เป็น ratio เหมือนกันเลยครับ ใส่ a 2 r n กำหนดให้ a n เท่ากับ n บวก1 factorial ส่วน 3 ยกกำลัง n ให้ a n บวก 1 เท่ากับวงเล็บนะครับ n บวก 1 เข้าไปครับ พอบวก3ก็จะเป็น 2 ครับ ก็จะเป็น n บวก2 factorial ส่วนด้วย 3 ยกกำลัง n บวก 1 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ take limit limit n infinity นะครับ สูตรนะครับก็จะเป็น a n บวก 1 ส่วนด้วย a n นั่นเองครับ แล้วก็จะเป็น limit n เข้าไป infinity นะครับ ก็จะใส่ตัวแปรไปครับ ก็จะ a n บวก 1 เท่ากับ n บวก 2วงเล็บ factorial ส่วนด้วย 3 ยกกำลัง n บวก 1 หารใหญ่นะครับ เล็บ n บวก 1วงเล็บปิด factorial ส่วนด้วย 3 ยกกำลัง n นะครับ แล้วก็จะมาทำต่อนะครับ ย้ายนะครับจากหารเป็นคูณครับ n บวก2 fact ส่วนด้วย 3 ยกกำลัง n บวก 1 คูณ 3 ยกกำลัง n หารด้วย n บวก 1 นะครับวงเล็บปิด factorial พอเราอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมาคูณกันเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวไหนที่มันแยกออกได้เราก็จะแยกออกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ2 n บวก 2 นะครับวงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บ n บวก 1 นะครับ ใส่ factorial นะครับ คูณ 3 ยกกำลัง n ต่อมานะก็จะเป็น 3 ยกกำลัง n คูณกับ 3 นะครับไอตัว 3 ยกกำลัง n บวก 1ครับเราแยกออกมาเป็น 3 ยกกำลัง n คูณกับ 3 แล้วก็คูณกับ n บวก 1วงเล็บปิด factorial นะครับ ตัวที่ไหนตัดกันได้เราก็จะตัดกันครับ ก็จะเป็นตัวนี้ n บวก1 fact n บวก1 fact แล้วก็ n ยกกำลัง 3 เอ้ย 3 ยกกำลัง n นะครับ ต่อมาครับ มันเหลือตัวแค่นี้เราก็จะมาจัดรูปนะครับ ให้ดูง่าย ก็จะเป็น n บวก 2 ส่วนด้วย 3 นะครับ มันจะเท่ากับ infinity take limit เข้าไปครับ จะเป็น infinity ส่วน 3 นะครับ มันจะเป็นการที่ลู่เข้าครับ ผมจบการสอนแล้วครับ ขอบคุณครับ